เชื่อไหมครับว่าในหนึ่งสวิงที่ท่านนักกอล์ฟสวิงออกไปเนี่ยมันมีกระบวนการอยู่2กระบวนการที่เกิดขึ้นครับ กระบวนการที่1คือกระบวนการใช้ความคิด กระบวนการที่2ก็คือกระบวนการใช้ร่างกาย ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ปราศจาก2กระบวนการได้ยกเว้นนะครับว่าท่านนักกอล์ฟเป็นนักกอล์ฟที่ ชำนาญมากๆจนกระทั่งสามารถตัดกระบวนการความคิดนี้ออกไปได้ ลองนึกภาพนะ ว่าถ้าเกิดว่าการเล่นกอล์ฟของท่านนักกอล์ฟเปรียบเสมือนการเดินมันเป็นสิ่งที่ท่านนักกอล์ฟทำมาตั้งแต่เด็กมากๆสมมุตินะสักขวบหนึ่งท่านนักกอล์ฟเริ่มเดินแล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันท่านนักกอล์ฟอายุ 40 50 60 แล้วแต่เห็นไหมฮะว่าการเดินของท่านนักกอล์ฟณวันนี้เนี่ยท่านนักกอล์ฟไม่ต้องคิดนะว่าการก้าวเดินเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมันเดินไปเองแสดงว่าท่านนักกอล์ฟตัดกระบวนการความคิดออกไปละเหลือ กระบวนการอย่างเดียวก็คือการใช้ร่างกาย มันบ่งบอกอะไรเหรอครับมันบ่งบอกว่าท่านนักกอล์ฟได้ชำนาญมากในการเดินเพราะเดินมาจำนวนชั่วโมงเนี่ยถ้านับไปแล้วเนี่ยไม่รู้กี่ชั่วโมงเลย ตั้งแต่เราสามารถเดินได้ก้าวแรกจนกระทั่งปัจจุบันอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟกำลังจะสวิงกอล์ฟแล้วท่านนักกอล์ฟอาจจะอายุ 30 แต่ว่ามาเริ่มเรียนกอล์ฟเอาตอนที่อายุ 29 เห็นไหมฮะว่าอายุกอล์ฟของท่านนักกอล์ฟอยู่แค่ 1 ปีแค่นั้นเองมันจะต้องประกอบไปด้วยกระบวนการที่ต้องใช้ความคิดและกระบวนการที่จะต้องใช้ร่างกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้ผมเลยอยากจะพูดถึงเรื่องกระบวนการที่ท่านนักกอล์ฟจะสวิงสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้จัดการกับกระบวนการความคิดคือท่านนักกอล์ฟต้องรู้จัก2คำครับ คำหนึ่งคือคำว่า think box คำที่สองคือคำว่า play box ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะแต่ว่ามันจะมีตำรับตำราอะไรต่างๆมากมายแล้วโค้ชจะพูดถึงกันเยอะมากวันนี้ผมมาขยายความให้ชัดเจนหลังจากหมุดของ tee off ไปแล้วลองให้ท่านนักกอล์ฟนึกภาพว่าท่านนักกอล์ฟแบ่งส่วนออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก้าวจากแท่น tee off ไป3ก้าวแล้วสมมุติให้เป็น play box ถัดจาก play box ก้าวออกไปอีก3ก้าวแล้วสมมุติให้เป็น think box ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นแท่น tee off ของหลุมที่10กรุงเทพกรีฑา คราวนี้ผมจะลองเดินก้าวจากหมุดเนี่ย3ก้าว 1 2 3หมายความว่าพื้นที่บริเวณนี้ ผมสมมุติให้เป็น Playbox ผมจะวางกั้นด้วย ก้านสีเขียว แล้วผมจะเดินไปอีก3ก้าว นี่คือพื้นที่ Think Box ผมจะวาง กระเป๋าลูกกอล์ฟไว้ ผมยืนอยู่ที่ Think Box Think Box ชื่อมันบอกอยู่แล้ว Think แปลว่าคิด Box แปลว่ากล่อง มันจินตนาการพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบเนี้ยว่าเป็นกล่อง Think Box มันเป็นพื้นที่ที่เราจะคิด ในส่วนของความคิดท่านนักกอล์ฟจะคิดอะไรบ้าง ความคิดมีอยู่สองความคิด ความคิดที่หนึ่งคือความคิดที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา มันเกี่ยวกับตัวเราเลย เราต้องการที่จะสวิงแบบนั้นแบบนี้ ตามที่เราฝึกมาในสนามไดรฟ์นั่นแหละ ความคิดอีกความคิดหนึ่งก็คือความคิดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเรา แต่ว่ามันเป็นสภาพที่มาแวดล้อมตัวเรา เช่น ลมฟ้ามันเป็นยังไงบ้าง สนามเขาออกแบบเป็นยังไงบ้าง เวลาที่มันอยู่ใน Think Box เนี่ยมันคิดแบบละเอียดมาก แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอีกสักประเดี๋ยวท่านนักกอล์ฟจะ ก้าวข้ามไปสู่ Play Box เนี่ย มันจะยังมีความคิดอยู่นะ แต่มันเป็นความคิดเล็กๆ นิดเดียว ฝรั่งเขาเรียกว่า Cue CUE นะ ภาษาที่เป็นที่เราเข้าใจง่ายๆ ก็คือ swing thought swing thought เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันย่อไอ้ส่วนเยอะๆของเราทั้งหมดเลยว่าทำนั่นทำนี่ 10 อย่างสมมุตินะ ในหนึ่งสวิงเนี่ยให้มันเหลืออยู่สักอย่าง 2 อย่าง ตรงนี้แหละนั่นแหละคือ swing thought ที่เราจะนำเข้าไปใช้ใน box ข้างหน้าเนี่ย คราวนี้ผมขยับมาอยู่ใน play box play box ผมจะต้องทำอะไรบ้าง ผมจะ play play แปลว่าเล่น box แปลว่ากล่อง มันเป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่ที่เราจะเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักใหญ่ๆก็คือเราตั้งใจจะเล่น เราจะไม่นำความคิดแบบละเอียดเข้ามาใส่ใน box นี้เลย คราวนี้เราจะมาลองใช้ประโยชน์ของ Think Box แล้วก็ Play Box กัน เนื่องมาจากว่าระยะน้ำมันขวางอยู่ที่ประมาณที่ 220 เดี๋ยวผมจะใช้ไฮบริด 19 องศาของผมนะ ที่จะ carry อยู่ประมาณที่ 210 โดยประมาณเผื่อไว้นิดนึง ผมก็ปักที เรียบร้อยตรงนี้ หลังจากตั้งลูกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมจะเดินไปที่ Think Box ก่อน แต่ที่ผมกำหนดไว้คร่าวๆ เพื่อเป็นตัวอย่างนี่ก็คือ 39 แล้วก็อีก 39 นั่นก็คือ Think Box เวลาที่ท่านนักกอล์ฟไปเล่นจริง ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไป 39 แล้วก็ก้าวไปอีก 39 นะมันเสียเวลา ท่านนักกอล์ฟจริงๆเนี่ยเดินไปแค่ 29 ผมก็คิดว่าถือว่าโอเคแล้ว ผมเดินมาที่ Think Box ละ อันดับแรกสุดเลยก่อนที่ผมจะคิดในส่วนตัวผมนะผมจะต้องคิดในส่วนของสนามก่อน เพราะถ้าผมเห็นสนามมันเป็นแบบนี้ layout มันออกมาสไตล์นี้ผมจะเล่นช็อตแบบไหนอย่างกรณีนี้มันมีน้ำซ้าย แล้วก็ขวาเปิดกว้าง ขวาจะมีทรายกันไว้อยู่นิดนึงแล้วก็ขวามันค่อนข้างโล่งเพราะฉะนั้นเนี่ยช็อตสไตล์ของผมเนี่ยผมจะตรงหรือไม่ก็ให้มัน fade ปลายนิดๆเพื่อ save จากไอ้ตัวน้ำเห็นไหมครับว่าผมจะมองปัญหาของสภาพแวดล้อมของสนามก่อนแล้วผมค่อยเลือกช็อตของผม นอกเหนือว่าทางขวามันเปิดโล่งแล้วผมก็จะดูสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างกระแสลมผมอาจจะเช็คกระแสลมด้วยวิธีการดึงหญ้านิดๆแล้วก็โปรยขึ้นไป เห็นไหมครับมันล่วงลงตรงหน้าผมแสดงว่าตอนนี้มันไม่มีลมอะไรทั้งสิ้นเลยมันเหมือนกับปกติแล้วขณะเดียวกันฝนมันก็ไม่ได้ตกด้วยอากาศไม่ชื้นเพราะนั้นเป็นอากาศปกติระยะมันก็คงจะไม่ลดลงเพราะว่าเวลาที่อากาศชื้นมันจะมีไอน้ำหอบลูกเพราะนั้นทำให้ระยะมันจะน้อยลงกว่าปกตินะเขาเรียกว่าอากาศหนักตอนนี้ผมสรุปทุกสิ่งทุกอย่างละที่มันเป็น เรื่องราวความคิดภายนอกที่ไม่เกี่ยวกับตัวภายในร่างกายผมได้เรียบร้อยแล้วผมเลือกช็อตว่าจะเป็น fade ปลาย เพราะฉะนั้น วิธีการสวิงของผมก็จะถูกคิดละว่าถ้าผมจะตี fade ผมจะขึ้นออกในแนวชันๆนิดๆแล้วผมก็ลงมาในลักษณะเฉือนๆหน่อยๆพร้อมกับผมโฮมือไว้ลักษณะเนี้ยนี่คืออาการของการตี cut fade ผมจบกระบวนการของ Think Box ผมกำลังก้าวข้าม Think Box เข้ามาสู่ Play Box เมื่อเข้ามาสู่ Play Box ตัวผมเองจะมีช่วงของการ รวบรวมสรุปทุกอย่าง อยู่เล็กน้อย ว่า เราต้องการช็อต fade ปลาย แล้วเราต้องการ เล็งไปทางตรงกลางแล้วให้มัน fade ออกไปขวา เราได้ตำแหน่ง mark ของเราแล้วนะฮะว่าเราจะสวิงไปทางนี้ แล้วเราก็จะเดินเข้า กระบวนการทั้งหมดเนี่ยถือเป็น routine คือสิ่งที่ทำมาเป็นประจำ ทุกๆครั้งที่เข้าสวิง เมื่อผมได้ตำแหน่งแล้วนะครับผมก็จะมอง อาจจะมีการซ้อมบ้าง แล้วสุดท้าย คือช่วงช็อตที่ทำ Play box คือส่วนที่เราจะ play เป็นหลัก นั่นหมายความว่าเราจะคิดน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟไม่ใช่นักกอล์ฟที่ทำจนกระทั่งไม่คิดละท่านนักกอล์ฟยังต้องมีกระบวนการของความคิดอยู่ให้สรุปความคิดเอาความคิดเยอะๆให้เหลือความคิดน้อยๆเช่นผมอาจจะยกตัวอย่างว่าผมคิดแค่ตอนที่ขึ้นให้ออก เพราะว่าผมตีช็อต fade แล้วตอนที่ลงผมจะปะทะลูกแล้วผมจะโฮ ส่วนกระบวนการถ่ายน้ำหนักกระบวนการที่มือทำงานหน้านิ่งอะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากผมฝึกจนกระทั่งผมแทบไม่คิดละแต่ผมจะคิดเส้นทางหลักๆอันนี้คือตัวผมนะเพราะฉะนั้นท่านนักกอล์ฟท่านอื่นเนี่ยที่นำไปใช้เนี่ยท่านนักกอล์ฟอาจจะมีกระบวนการของท่านนักกอล์ฟเอง ว่าท่านนักกอล์ฟจะคิดอย่างไรแล้วก็จะ play อย่างไร อันนี้เป็นประโยชน์อยู่ข้อหนึ่งที่ผมมองเห็นว่ามันสำคัญมากที่ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะพัฒนา ช็อตของตัวเองให้มันเป็นช็อตที่มีประสิทธิภาพได้ด้วยกระบวนการ2กระบวนการที่สำคัญคือกระบวนการทางความคิดและกระบวนการทางร่างกาย ถ้าเกิดว่าตัวท่านกอล์ฟนำไปปฏิบัติแล้วได้ผลผมดีใจด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลอย่างไรอยากจะมาศึกษาเพิ่มเติมอยากจะมาทดลองวิธีการที่มันแท้ๆเลย ให้ผมได้มีโอกาสได้ดูได้ให้คำแนะนำอันนี้เรียนเชิญครับ ชั่วโมงละ 1,900 บาทนะครับสามารถที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับท่านนักกอล์ฟได้ อย่างน้อยท่านนักกอล์ฟนำหลักการแล้วก็ไปปฏิบัติผมเชื่อว่าการพัฒนาการเล่นของท่านนักกอล์ฟจะดีขึ้นครับ